โอเค เดี๋ยวจะมาพาดูอะไรนะฮะ คือตั้งแต่เช้าแล้วครับ เห็นไหมฮะ เห็นอะไรไหมครับ ไปละ มุดไปละ นั่นไง อุ้ย ดูสิ อุ้ย มัน จะทำยังไง หืม คือเหมือนว่ามีหนูอยู่ในรถนะฮะ มันก็เลย <laughs> ขึ้นไปในรถ น่าจะไปกินหนูนี่แหละ แต่ว่าตอนเช้าก็ได้ยินเสียงอยู่ ซูมใกล้ๆสิ มองอะไรจ้า หืม หืม เหมือนรู้ตัวว่ามีคนจ้องอยู่เลยนะ